ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้กำชับกำลังสามฝ่ายตั้งจุดตรวจจุดสกัดและรักษาความปลอดภัยย่านชุมชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเทศกาลปีใหม่
เอาละครับก็ขออภัยท่านผู้ชม เอาละครับก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เน็ตหลุดครับ ครับต่อไป ก็ถ้า สมมติว่าบันทึกไม่ได้แล้วก็ขอสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ
หลังหน่วยข่าวแจ้งเตือนค่ะ
วันนี้มีคำมาเล่าให้ฟังนะฮะ V O L L U I B L L
พลตำรวจโทไพฑูรย์ชูชัยยะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวว่าได้กำชับให้กำลังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายดูแลประชาชนอย่างเต็มที่
มันอ่านว่า มันอ่านว่า volleyball หรือ volleyball เอาครับเฉลยดีกว่าครับ ไม่มีใครดูเลยนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นเขตเมืองเขตชุมชนหลังจากที่หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เฉลยว่า volleyball ครับส่วน volleyball เป็นคำไทยนะฮะ
ได้แจ้งเตือนให้เพิ่มความระมัดระวัง
เอาละครับก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
เนื่องจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ มีแผนต้องการที่จะก่อเหตุร้าย
ทางเราก็เคย
โดยจะนำรถจักรยานยนต์บอมและคาร์บอมหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน
ก็ขออภัยท่านผู้ชมใน เนื่องด้วยการที่ เกิดเน็ตหลุด
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ขณะที่พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจตำรวจในสังกัดภูธรจังหวัดยะลา
ขออภัยครับ เรอ ขออภัยในเรื่องของที่เน็ตหลุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ขอบคุณครับถ้าใครที่สงสัยอ่ะยังดีกว่า
พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
อ่ะลืมไป ใครที่
โดยพลตำรวจโทจักรทิพย์ได้เน้นย้ำให้ตำรวจทุกนายเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่
ยังไม่ได้ดูเนี่ย เอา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  ช็อตช็อตช็อตเอา
หลังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้ตำรวจทุกนายห้ามออกนอกพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
ก็ขออภัยท่านผู้ชมถ้าเกิด สงสัยว่า ทำไมมันสั้นเพราะว่าเมื่อตะกี้บันทึกไว้แต่เน็ตหลุดนะฮะ ก็ขอบคุณที่ตามชมนะครับ ขอบคุณครับ
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก